คุณหมอคะ มีลูกค้าถามมาค่ะ ทานแมกนีเซียม7 in 1 กินเกินได้ไหมคะ มีผลอะไรไหมคะ
ไม่แนะนำให้กินเกิน อะไรที่มันกินเกินนี่ไม่ดีอยู่แล้วอ่ะเธอกล้ากินแบบวิตามิน B เกินไหมล่ะ กล้ากินวิตามิน C แบบ overdose เกินเกินไหมล่ะ
ไม่กล้าค่ะ
ไม่กล้าถูกไหมแม้กระทั่งวิตามินที่เขาเคลมว่าโอเคละลายในน้ำยังไม่แนะนำให้กินเกินเยอะๆเลย ดังนั้นแมกนีเซียม7 in 1เนี่ยหมอคำนวณโดสไว้แล้วว่าเวลากินเนี่ยมันจะมีแมกนีเซียมให้ 128 มิลลิกรัมต่อ 1 เม็ด ทาน 2 เม็ดมันจะได้ 256 มิลลิกรัม โดยปกติผู้หญิงเราต้องการแมกนีเซียมทั้งหมดคือ 320 มิลลิกรัมต่อวัน
20
ถ้าให้นมบุตรก็ต้องใช้เยอะหน่อยเป็น 360 มิลลิกรัมต่อวัน ในผู้ชายเราใช้ถึง 420 มิลลิกรัมต่อวัน ดังนั้นการกินเสริมเพียงแค่ 250 มิลลิกรัมไม่เยอะ ที่เหลือหมอเผื่อที่ไว้ให้แล้ว ก็กินผักใบเขียวกินดาร์กช็อกโกแลตกินถั่วเปลือกแข็ง พวกอัลมอนด์พิทาชิโอปลาแซลมอน มันก็จะอยู่ในนี้หลากหลายทั้งหมด เพียงแต่ว่าคนปกติอ่ะเขากินอาหารไม่ค่อยหลากหลายในยุคนี้เราต้องยอมรับ บางคนกินมาม่าบางคนกินผัดซีอิ๊วบางคนกินนมวัวเนี่ยบล็อกการดูดซึมไปหมดเลย ดังนั้นคนไทยก็เลยขาดแมกนีเซียมเยอะถึง 80%แล้วก็จะมีอาการต่างๆ มากมาย เจาะเลือดไม่เจอ แต่ถ้าเกิดกินสมมติว่าข้างขวดเนี่ยเขาเขียน 2 เม็ดเราไปกิน 4 เม็ด6 เม็ดเนี่ยมันก็จะมีผลทำให้ความดันโลหิตทำงานแบบผิดปกติได้ เช่นเดี๋ยวต่ำเกิน หรืออาจจะมีผลต่อการเต้นของหัวใจ มีผลต่อความดันโลหิตได้ ซึ่งอาหารเสริมหรือวิตามินทุกชนิดเนี่ยปกติจะต้องเขียนกำกับอยู่แล้วค่ะว่ากินแค่วันละเท่าไหร่ อย่างแมกนีเซียม7 in 1 แค่เช้าเม็ดเย็นเม็ดหรือว่าวันละ 2 เม็ดไม่เกินนี้พอแล้ว ถ้าในเด็กวัยรุ่นเราก็ให้กินเม็ดเดียว หรือคนที่เป็นเบาหวานความดันไขมันหัวใจเคยบายพาสเคยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรมา พวกนี้ร่างกายเขาจะทรุดอยู่แล้วก็กินเม็ดเดียวก็พอ
แมกนีเซียม 7 in 1 เป็นแมกนีเซียมที่ดูดซึมได้จริงหลากหลายฟอร์ม วัตถุดิบเกรดนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา มีวิตามิน D3 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึม และวิตามิน B6 ช่วยบำรุงปลายประสาท สูตรโดยทีมแพทย์ มาตรฐานโรงงานผลิตระดับ GMP สหรัฐอเมริกา หรือ USFDA
วีต้าไบโอเทคผลิตโดยทีมแพทย์มาตรฐานระดับโลก